ไร่ละ 1,000 ครั้งที่ 3 สิเข้าแล้ว สิเข้าแล้ว ว่าเงินซอยเหลือชาวนานี่ ที่เฮาได้มาครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วนี่ เหลืออีกอยู่ประมาณ 1,100,000 รายชื่อนะครับ ที่ยังคงค้างบ่ทันได้ทำการโอน ทาง ธ.ก.ส. ก็แจ้งมาแล้วครับว่า คืนวันนี้ครับ เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ บ่แม่นเที่ยงคืนมื้อนี้ติล่ะ มื้ออื่นเช้านะครับ ของวันที่ 3 ก็คือเที่ยงคืนมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าของวันที่ 3 รอยต่อนี่ละ เงินสิเข้าบัญชีเพิ่มอีกนะครับ เพิ่มอีกจำนวน 620,000 รายนะครับ วงเงิน 4,500 ล้านบาท เป็นการโอนครั้งที่ 3 นะครับ หลังจากรายชื่อสิตกหล่นอยู่ประมาณ 1 ล้านกว่ารายชื่อนี่ สิโอนอีก เพิ่มอีก 620,000 รายชื่อ เพราะนั้นมื้อนี้แลงนี้อย่าสะนอนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่มนอน ถ่า SMS ก่อน มาลุ้นเบิ่งว่าผู้ใดสิได้แน่
แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนารับเงินแบบจุกๆ ถึง 3 เด้งด้วยกันค่ะ ในส่วนของวันที่ 3 ตุลาคมก็คือพรุ่งนี้นะคะ หลังเที่ยงคืนเลยค่ะ จะเริ่มจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ หรือว่ากลุ่มตกหล่นที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร แล้วก็บัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3 ตุลาคมนี้สถานะเปลี่ยนกางกระเป๋ารอการโอนเงิน ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ สำหรับใครที่สถานะเปลี่ยนแล้ว และก็รอ ธ.ก.ส. จ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีค่ะ และเด้งที่ 2 พี่น้องเกษตรกรชาวนาทราบกันหรือยังคะว่าในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ยืนยันนะคะ ว่าจะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ในเรื่องของค่าปุ๋ยอีก 1,000 บาท และก็จะดันในเรื่องของราคาสินค้าทางการเกษตรด้วย ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนทุกกลุ่มทุกพืชเลยนะคะ และอีกหนึ่งข่าวก็คือโครงการคนละครึ่งค่ะ มาแน่นอนค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ ผ่านโครงการคนละครึ่ง ใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะถูกโอนตรงเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลย ส่วนใครที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งทางรัฐบาลจะเริ่มให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะคะ ในวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมนี้ แล้วก็สามารถใช้เงินได้เลยในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ยินดีด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ